นะ
อ้าวอัดคลิปเฉยเลย
ก็20อยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็ใช่ไงพี่ โอ้ย
วางไว้แล้วเดี๋ยวไปอุดกัน
โอ้ยสวัสดี
เบนมายังคนจะเป้าเบน
วันนี้อยู่กับผมของ channel กับเกมไมสไปอีกแล้วนะครับ อยู่ในเซิร์ฟคอสโม เป็นมินิเกม survival
เบนมายังเบน
ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ
เบน
คอสโมอยู่กับพี่
เบนอย่าหลุดนะเบน
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่อเล่น
ไม่บอกไม่บอก
โอ้ยพี่ขยับหน่อย
ไม่บอก เฮ้ยอย่าบังดิ ไอ ไม่สบาย เฮ้ยใครลงไปเนี่ย โอ้ย เฮ้ยอย่าบังดิ อย่าทายมุมอย่าทายมุม เดี๋ยวลำพักขึ้นมาข้างบน โอ๊ย อ๋อไปค้าบันไดก่อน เฮ้ยต่อบังดิต่อบังไงต่อบัง
รอละ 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 รอละ
นี่แต่ว่าไม่แต่ว่าไอ้ตรงไกลอ่ะมันยาวเท่ากับ เรือ
เร็ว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 ไปต่อไปต่อไปต่อ
เรือพี่รีบวางน้ำมาเลย ไปให้มันถึงเลยเนาะ มันจะไม่มีใครมาได้ เบน เฮ้ยเบน ดูเปล่าวะ นี่เบน เนี่ย เบน เฮ้ยอย่าพูดดิ เฮ้ยนะปลูกนะจ๊ะเดี๋ยวมากินตรงนี้เดี๋ยววางน้ำแล้วจะงวบ เอาละนะ เร็วๆตั้งถังไว้เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเป็นคนทำไม
ไม่ใช่พี่มันเป็นแค่อันนั้นผมแค่วางแกล้งคนเฉยๆ
ทำสุกแล้ว อ๋อ โอเค เดี๋ยว
เอาไว้ประตู
หาบันได เดี๋ยวนะแล้วไม่ใครไม่ใคร ไม่เป็นเปล่าวะ เดี๋ยวมาเอาบันไดก่อนนะครับ
ไม่ใครอ่ะ
ไม่รู้ดูไหม
รู้ละไม่เบนพี่เบน
ไม่พี่ ไม่ใช่พี่
ใช่พี่ โอ้ยเลือดคนตายแป๊บ
<laughs>
งั้นออกแล้วนะ
เดี๋ยวมา <laughs> เฮ้ย
เลือดวัดเลือดดิเลือดอย่างเยอะ
อุ้ย ทำไมมันอย่างเงี้ย
เม
พี่เดี๋ยวไปเล่น
นแตก
Build Battle รอนะ
กันเรือมา เอาของเรามา เอาเลยต่อมา
ไปเล่น Build Battle ก่อนนะการเขาไปเล่นรอ
แล้วเราจะไปเล่นเบสบอล
พี่เดี๋ยวเล่นรอนะ เดี๋ยวรอพี่เขาสร้างก่อน ไป Build Battle
แล้วเราเล่นอัลต้าสกายวอลนะ
พี่ผมขอเบาเสียงไมค์เพื่อนพี่หน่อยนะเพื่อนพี่
เรา
ปิ
นั้นเราจะเล่นอัลต้าสกายวอลนะ
ดเสียง เฮ้ยการเล่น Build Battle ดีในบอกจะเล่น
ตายแล้วอ่อน
พี่เสียงดังหน่อยนะ